สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกและราคาทองคำโลกนะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำนะครับเมื่อคืนนะก็กระโดดขึ้นไปนะครับในระดับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ จากประมาณสัก 1,800 นะครับ20เนี่ยนะวันนี้ก็ขึ้นไปนะเกือบถึง 1,845 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำนะครับ ไปดูที่ราคานะครับภายในประเทศนะของเราเองนะ1บาททองคำนะก็อยู่ที่ราคาประมาณขณะนี้นะ ประมาณสัก 20,000 นะครับ 7,000 นะครับเกือบ500 บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 27,000 เอาค่าเฉลี่ยประมาณสัก450นะเกือบ500 บาท อันนี้อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราคำนวณดูว่านะมีโอกาสที่ราคาทองคำจะตั้งฐานนะฮะขยับสูงขึ้นไปที่ประมาณ 1,900 นะครับ ดอลลาร์ต่อออนทองคำนะที่อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันเนี่ย ก็แปลว่ามีโอกาสนะครับที่จะทะลุ 28,000 บาทนะครับ1บาททองคำเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ราคา 28,000 ถึง 28,300 บาทนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมก็บอกว่านะทุกท่านใครที่ยังไม่มี แล้วก็ ควรจะซื้อไว้เป็นอินชัวรันนะครับนะเป็นประกันในกรณีที่ความพลิกผันความผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับยังมีอยู่ ผมก็คิดว่ายังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับจนถึงสิ้นปี 63 นะ คือตอนนี้มีข่าวว่ามีวัคซีนออกมานะอาจจะมีผลในช่วงปลายปีนะปลายปีนี้นะครับ 63 นะฮะแต่ผมก็มองว่าทิศทางนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยยังเป็นช่วงขาลงอยู่ต่อไป ยังเป็นไปตามวัฏจักรคลื่น K นะฮะใครไม่เข้าใจว่าคลื่น K คืออะไรนะลองไปดูคลิปเก่าๆผม มีเป็น10คลิปนะฮะยังพูดต่อเนื่องอยู่ เพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับทิศทางของเศรษฐกิจการเงินโลกนะถ้ายังมีความห่วงวิตกกังวลถึงเศรษฐกิจการเงินโลกราคาทองคำก็ยังขึ้นอยู่นะเพราะว่า นักลงทุนทั่วโลกนะหรือประวัติศาสตร์นะฮะก็บอกว่า ทองคำเนี่ยมันเป็นหลุมหลบภัยนะยามเศรษฐกิจนะเมื่อมันมีวิกฤตหรือมีปัญหา มีความไม่แน่นอนนะครับทางเหตุปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเงินแล้วก็เรื่องของทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในเรื่องทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่านะครับวิวาทะนะเชิงวาทกรรมนะครับของมหาอำนาจสหรัฐจีนในประเด็นต่างๆเนี่ยมีทุกวันนะครับ มีเรื่องของเกมทางการเมืองละครทางการเมืองนะครับของมหาอำนาจนะครับระหว่างมหาอำนาจระหว่างชาติมีทุกวันฮะ เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ทำให้นักลงทุนเนี่ย พินิจพิจารณานะครับถึงความเสี่ยงทางเศรษฐกิจการเงิน นะเพราะฉะนั้นราคาทองคำมันถึงขึ้นนะมันมาจากเหตุผล ในเชิงจิตวิทยาแบบนี้นะมันเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัย ซึ่งผมมองว่าตลอดปี 63นะจะข้ามไปจนถึงปี 64นะกลางปีเนี่ยน่าจะทิศทางขาขึ้นอยู่ มันใครที่ไม่มีก็ควรจะถือเก็บไว้ 10-20% นะครับในการลงทุนนะของสินทรัพย์ท่านแต่ไม่แนะนำการเก็งกำไร นะถ้าใครเก็งกำไรก็ต้องรับผิดชอบกันเองนะอันนี้ผมไม่แนะนำการเก็งกำไร แต่ให้กระจายสินทรัพย์นะไว้ในทุกด้าน เพื่อปกป้องตนเองนะครับในเรื่องของเงินฝืดเงินเฟ้อหรือมีโอกาสที่จะพลิก ไปสู่ความร้ายแรงของเงินเฟ้อมโหฬารนะครับในกรณีที่ เขาเรียกว่าเลวร้ายที่สุด นะแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะซึ่งเราบอกได้ว่าขณะนี้มีโอกาสอยู่ที่ประมาณสัก 80% นะครับแต่จะให้แน่ๆนะประมาณ 95% ต้องรอดูจนถึงกลางปี 95 นะเพราะฉะนั้นทองคำในปีนี้ปี 63 นะผมก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่จะ แตะที่ 28,000 บาทนะครับขยับนะไปถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนปีหน้านะครับถ้าเป็นนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์ทางตะวันตกในสหรัฐนะครับเขาก็ได้คาดการณ์ไว้แล้วนะโดย Bank of America นะครับหัวหน้านักวิจัย ทางอนุพันธ์ฟิวเจอร์นะครับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคของโลกนะครับ แล้วก็เรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็มองว่าราคาทองคำมีโอกาสนะครับในอีก 18 เดือนข้างหน้าก็คือก่อนสิ้นปี 64 เนี่ยน่าจะแตะที่ประมาณ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเขาได้ปรับสูงขึ้นมาจากคาดการเดิมที่ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่อย่างที่บอกนะครับเราติดตามในระยะสั้นก่อน ใน 6 เดือนนี้ก่อนนะครับคือสิ้นปี 63 แล้วก็ดูต่อไปในไตรมาสต่อไปในปี 64 นะครับเพราะฉะนั้นการถือทองคำเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยผมมองว่า ก็น่าจะมีความปลอดภัยอยู่จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้พิจารณานะก่อนที่จะไปลงทุนใดๆนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสำหรับช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วก็ ขอให้พิจารณาก่อน แล้วตัดสินใจการลงทุนด้วยตัวท่านเองเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ